สวัสดีครับ เดี๋ยวมารีวิวอุปกรณ์ช่างนะครับกรรไกรแล้วก็มีด Cutter ต่างๆกันนะครับ ขอ Open Box ก่อนแล้วกัน ตอนนี้ก็ เป็นอุปกรณ์ช่างนะครับ ส่งมาจากร้านใน Shopee นะครับ ชื่อร้าน ToolsDrop นะครับ ซึ่งก็เป็น ร้านขายอุปกรณ์ช่างนะครับ เน้นหนักไปทาง Cutter กรรไกรอะไรพวกนี้นะครับ เดี๋ยวลองเข้าไปดูในลิงก์ข้างใต้ description หรือว่าจะลองเข้าไปตามคำแนะนำก็ได้นะครับ โอเคนะครับ ก็ส่งมาหลายชิ้นเลย อันนี้ผมไม่ได้ซื้อนะครับ เขาส่งมาให้รีวิว แล้วก็เห็นบอกว่าจะให้แจกด้วย แต่ผมก็ยังไม่รู้ว่าแจกอะไรยังไง เพราะว่ามันเยอะมากนะครับ มีตัวหนึ่งผมซื้อนะ อันนี้เป็น Alpha Work ที่ผมเคยรีวิวไปแล้วด้วยนะครับ เป็น Craft Knife แต่เป็นสีน้ำตาลนะครับ สี sand อันนี้เป็นเขียว คือเป็นรุ่นนี้แหละ แต่เป็นสีน้ำตาลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรีวิวข้างในกัน ก็จะมี คำขอบคุณอะไรอยู่นะครับ โอเคนะครับ โอเคครับผม 4 ชิ้นนี้นะครับ ส่งมาจาก ToolsDrop นะครับ ใน Shopee ToolsDrop นะครับ ToolsDrop เดี๋ยวลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ Facebook Fanpage นะครับ หรือไม่ก็เข้าไปใน Shopee แล้วเข้าไป Search ToolsDrop ได้เลย เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ก็ได้เพื่อความง่ายนะครับ คลิกเข้าไปดูได้เลยนะครับ บางอย่างนะครับที่รีวิววันนี้อาจจะ out stock แต่ว่าเดี๋ยวก็จะมี restock นะครับ ก็คือหมดชั่วคราวจะมีของมาเพิ่มนะครับ วันนี้จะเป็น Olfa Cutter 2 ตัวนะครับ แล้วก็จะมี Engineer Tetsuwan Scissors นะครับกรรไกร2 ตัว เดี๋ยวจะแยกรีวิวนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ เริ่มเลยครับ สวัสดีครับ โอเคนะครับ เรามาดูกันเลยนะครับ Cutter 2 ตัวนี้เป็น Cutter ซีรีส์พิเศษจาก Olfa นะครับ ซึ่งก็จะเป็น Cutter ที่มีความทนทาน มากกว่าที่ใช้งานทั่วไปนะครับ จากพวก Alpha Works ที่เคยรีวิวไปที่ว่าทนแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโครงสร้างเป็น ABS พลาสติกทับด้วยยาง synthetic ข้างนอก หรือจะเป็น Olfa รุ่น Heavy Duty นะครับ ที่เป็น synthetic บางส่วนด้านหลัง แล้วก็ด้านหน้าก็เป็น ABS เหมือนกัน แล้วก็พวก เรซินชนิดพิเศษนะครับ ในรุ่น Non Slip ที่เคยรีวิวไปแล้วนะครับ ไปหาดูใน Stationery นะครับ ใน playlist หรือไม่ก็เป็นเครื่องมือเป็นอะไรนะ outdoor gear อะไรพวกนี้ได้นะครับ โอเค เรามาดูกันเลยนะครับ 2 ตัวนี้นะครับ ส่งมาจากร้าน ToolsDrop นะครับ ใน Shopee หรือว่าใน Facebook นะครับ ซึ่งก็จะเป็น Cutter ใช้งานค่อนข้างที่จะ heavy เลยใช้ได้นะครับ อันนี้จะเป็นชื่อรุ่นก็คือเป็น Design Hyper Series นะครับ Hyper ก็คือสูงกว่าปกติมากกว่าปกตินั่นเองนะครับ ก็จะเป็น Pro L นะครับ กับตัวนี้เป็น Pro AL ชื่อรหัส International นะครับ ตัวนี้จะเป็นซีรีส์ MPXL นะครับ กับ MPXAL ตัว AL จะเป็นตัว Auto Lock นะครับ ก็คือเป็นสวิตช์ดันเลื่อนแบบนี้ ส่วนตัว L เฉยๆเนี่ยจะเป็น Wheel Lock แบบนี้นะครับ รหัส International คือ MP MP MXP นะครับขีด L กับ MXP ขีด AL ราคาจำหน่าย 2 ตัวนี้ราคาเท่ากันนะครับ 629 บาททั้งคู่เลยนะครับ หมายถึงตัวละ 629 บาท Cutter แพงไหม 600 กว่าบาทแพง แต่ว่ามีความน่าสนใจ แล้วก็สาเหตุที่มันแพงเพราะอะไรเดี๋ยวมาดูกัน รุ่น Wheel Lock นะครับที่ชื่อ MXPL เนี่ยจะเป็นรหัสญี่ปุ่นนะครับ จะเป็น 230B นะครับ 230 Bravo ส่วนตัวที่เป็นAuto Lock เนี่ยจะเป็น 231 Bravo นะครับ 231B ราคาเท่ากัน เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ผมต้องแกะไอตัว Stable ตัว Max นี้ออกก่อนเนาะนะครับ โอเค ก็ขออนุญาตนะครับ ต้องแกะไอตัวนี้ออกก่อน จริงๆแล้วเนี่ย Cutter 2ตัวนี้นะครับOlfa Thailand ก็มีขายนะครับ แต่ว่าจะเป็นรหัส International นะครับ คือทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยแต่แพ็กเกจกับตัวรหัสไม่เหมือนกันนะครับ ToolsDrop เนี่ยเขาจะนำเข้าอุปกรณ์แล้วก็เครื่องมือช่างจากญี่ปุ่นนะครับ เป็นหลัก เพราะฉะนั้นตัวแพ็กเกจแล้วก็ตัวของ Cutter เนี่ยจะมีหน้าตาที่ไม่เหมือนกันซะทีเดียวนะครับ อาจจะมีรหัสที่ body หรือว่ารายละเอียดต่างกันนิดหน่อย แต่ว่าจริงๆแล้วมันคือรุ่นเดียวกันแหละนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือ Olfa Thailand มีขายนะ แต่ว่าเป็นรหัส International นะครับ แพ็กเกจจะเป็นคนละอย่างกันกับอันนี้นะครับ ผมเอาตัว Staple ออกแล้วนะครับ เดี๋ยวต้องแกะข้างล่างอีก ขอย่นระยะเวลาด้วยการ forward เลยนะครับ โอเคนะครับ บางคนเคยดูรีวิวผมไปแล้วเนาะ จะเจอ Cutter บางตัวที่มีตูดแบบนี้นะครับ เอาไว้ทำอะไร นี่นะครับ เอาไว้ทำแบบนี้นะครับ งัดแม็กนะครับ ได้เลยนะครับ ง่ายด้วย นี่นะครับ แค่นี้เลยก็ใช้งานได้แล้ว เดี๋ยวเราเก็บแม็กแล้วเดี๋ยวมาดูรีวิวกันนะครับ โอเคนะครับ ก็งัดแม็กเรียบร้อยแล้ว ตัวสีแพ็คน้ำเงินนี้นะครับ เป็น Auto Lock ก็คือเป็น Pro AL นะครับ รหัส International ตัวนี้ชื่อ 231 Bravo นะครับ 231B รหัสญี่ปุ่นเป็น MXPAL 629 บาท ส่วนตัวนี้เป็น International นะครับ 230 Bravo นะครับ MXPL 229 บาท เอ้ย629 บาทเหมือนกันนะครับ ต่างกันที่แพ็คเนาะ ตัว Auto Lock เป็นสีฟ้า ตัว Wheel Lock เป็นสีเหลืองนะครับ ด้านบนจะเห็นได้ชัดเลยว่าจะมีสัญลักษณ์ล้อล็อกกับตัว Auto Lock นะครับ ก็แล้วแต่ถนัดใช้งานนะครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยไม่ถนัดเลยในการหมุนล้อล็อกนะครับ เพราะมันค่อนข้างที่จะช้านะครับ ในแพ็คก็จะมีรายละเอียดบอกด้านหลังว่า ergonomic นะครับ รวมถึง geometry ของมีดทั้งหมดเป็นยังไงนะครับ ใช้งานแบบไหน หักใบมีดแบบไหนนะครับ เปลี่ยนใบมีดแบบไหน ก็จะเป็นแพ็คที่แสดงให้เห็นถึงการใช้งานนะครับนี่ครับ 231B เป็น Auto Lock นะครับ AL Pro AL Design เป็น X Design นะครับในซีรีส์เขา แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น 230B Bravo นะครับ รุ่น Pro เป็น X Design Hyper เหมือนกันนะครับ ผมเอาออกมานะครับ พวกนี้ผมไม่ได้ซื้อนะ ย้ำนะครับว่าไม่ได้ซื้อเขาส่งมาให้รีวิวนะครับ เดี๋ยวผมต้องส่งคืนนะครับ โอเค เก็บอุปกรณ์บางส่วนไปก่อนนะครับ มีดทั้ง 2 ตัวนี้เป็นมีดใหม่ทั้งคู่นะครับ ยังไม่ได้ผ่านการใช้งานใด ๆ เลย ซึ่งโครงสร้างของมีดนะครับ ด้านนอกนะครับ เป็นอลูมิเนียม die cast ก็คือเป็นอลูมิเนียมที่หล่อขึ้นมาจาก เป็นโลหะอลูมิเนียมเหลวๆนะครับ เข้าในเบ้าหลอม แล้วหล่อมันขึ้นมาเป็นชิ้นทั้งชิ้นเลย เพราะฉะนั้น Cutter ทั้ง 2 ตัวนี้นะครับ จะมีความแข็งแรงทนทานมากๆเลยนะครับ มากกว่า Cutter ที่เป็น body พลาสติกที่แข็งแรงอยู่แล้วนะครับ ของค่ายเขาเป็น ABS พลาสติกเนี้ยก็แข็งแรงจะแย่แล้วนะ ข้างในก็จะมีเป็นรางสเตนเลสอยู่ด้วยนะครับ แต่สังเกตดูว่าสเตนเลสก็จะไม่ได้เงาอะไรมากมาย แต่ก็แข็งแรงใช้งานได้สมบุกสมบันสุดๆแล้วนะครับ มากๆแล้ว แต่ว่าตัวนี้นะครับจะทำให้ใช้งานได้นานขึ้นทนทานขึ้นนะครับ ทนต่อการตกกระแทกนะครับ การกดทับทำหล่นทำอะไรเงี้ยได้มากขึ้นกว่าเดิม เพราะว่าโครงสร้างด้านนอกนะครับเป็นอลูมิเนียมหล่อขึ้นมาเป็น die cast หล่อขึ้นมานะครับ ส่วนด้านในก็ยังคงเป็น stainless steel ที่มีคุณภาพเหมือนเดิม เพียงแต่ว่าตัวนี้จะเป็น stainless steel ที่มีความเงานะครับมันอยู่มากเลย ซึ่งก็จะมีความ ลื่นนะครับในการใช้งานแล้วก็หรูหราขึ้นนะครับลื่นหมายถึงลื่นไหลนะครับ ไม่ได้ลื่นมือเนาะ ส่วนตัว grip ยางนะครับที่หุ้มมาเนี่ย อันนี้เป็น synthetic rubber คือเป็นยางสังเคราะห์นะครับ ไม่ใช่ยางธรรมชาติ เพราะฉะนั้นอาการที่มันจะโดนน้ำมันโดนสารเคมีแล้วเหนียวนะครับ ก็น่าจะน้อยลงนะครับ อาการบวมยืดย้วยเนี่ยก็น่าจะน้อยลง อีกอย่างหนึ่งคือสำหรับคนที่แพ้นะครับ ยางพาราธรรมชาตินะครับ บางคนใส่ถุงมือยาง บางคนใช้งานแบบสัมผัสกับพวกยางพาราพลาสเตอร์กาวอะไรพวกนี้แล้วเกิดอาการระคายเคืองแพ้นะครับ มือเปื่อยคันอย่างเงี้ย พวกนี้ก็น่าจะลดโอกาสที่จะเกิดการแพ้หรือว่าการระคายเคืองได้เยอะเลยนะครับ ตัว Cutter เองจะมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ ซึ่งใบมีดที่ให้มาในรุ่นนี้เป็นขนาด 18 มิลลิเมตรนะครับ ก็จะเป็นขนาด large ก็คือเป็นใบใหญ่ เล็กก็จะเป็น 9 มม นะครับ10 9 มม นะครับ แล้วก็ใหญ่ขึ้นมาจะเป็น 12.5 ซึ่งไม่ค่อยจะเห็นอันนั้นเป็นไซส์ M นะครับ แล้วก็ใหญ่ขึ้นมาก็เป็น 18 มม ก็คือเป็นไซส์ L ใหญ่กว่านี้ก็จะเป็น H นะครับคือเป็น heavy duty คือตัวใหญ่เลยนะครับ อย่างเช่นใบมีดตัวนี้ อันนี้เป็น heavy duty นะครับ ใบใหญ่มาก ตัวนี้จะเป็น large ก็คือใหญ่นะครับ แต่ heavy ก็จะใหญ่กว่าอีก นี่นะครับ ขนาดใบก็จะต่างกันอย่างชัดเจน 25 กับ 18 25 ใหญ่กว่าอยู่แล้วนะครับ โอเคนะครับ นอกจากตัวโครงสร้างของมีดที่มีความทนทานด้วยการหล่ออลูมิเนียม die cast ข้างนอกแล้ว โครงสร้างด้านในเป็น stainless steel ที่มีความแข็งแรงทนทานและไม่เป็นสนิมแล้วนะครับ ตัวของ grip เองก็เป็นยางที่มีลักษณะโค้งด้านหลังนะครับ สังเกตดูว่ามันจะมีการทำเป็นลักษณะคือ Contour นะครับ โค้งที่ด้าม แล้วก็ตัว grip เองก็จะไขว้เป็นตัว X นะครับ ซึ่งก็จะชื่อ X Design ก็คือเป็นการจับลักษณะสำหรับคนถนัดขวาเนี่ยอยู่ในลักษณะท่าทางที่เป็นธรรมชาติมาก เพราะว่าตัว Cutter เองจะมีลักษณะคือป่องๆตรงกลาง แล้วก็ปลายท้ายเนี่ยจะเล็กลงนะครับทำให้เวลาจับถือแล้วรู้สึกสบายมือมากนะครับ เวลาใช้งานแบบต่อเนื่องนานๆอย่างเช่นกรีดลังกรีด ทำงานอะไรแบบต่อเนื่องซ้ำๆๆเหมือนเดิมเนี่ย การที่เราจะถือมีดที่มีขนาดใหญ่น้ำหนักเยอะ แล้วก็ใช้งานออกแรงกดออกแรงตัดเจาะอะไรเงี้ยเป็นเวลานานๆเนี่ยมันก็ส่งผลมากเหมือนกันนะครับ กับความเมื่อยล้าความ สะดวกสบายในการใช้งาน ซึ่งมีดรุ่นนี้ก็ออกแบบมาให้จับถนัดจับสบายนะครับ ใช้งานนานๆได้ ตัวสีที่ทำออกมานี้จะเป็น metallic silver นะครับ เป็นสีออกเทาๆเงินๆซึ่งก็เป็นอลูมิเนียมข้างในแล้วก็ทำสีเคลือบซึ่งมาก็ดูดีมากๆนะครับ ส่วน grip ยางเองก็จะมีลายกันลื่นด้านบน ด้านหลัง ด้านล่างนะครับ มีทั้งหมดเลยเป็นตัว X แล้วก็จะมี accent color เป็นสีของ Olfa นะครับ สีเหลือง และเขียนว่า Olfa Japan ผลิตในญี่ปุ่นนะครับ โอเคนะ คราวนี้เรามาดูกลไกกันบ้างนะครับ 2 ตัวนี้จะมีความแตกต่างกันของกลไกการใช้งานนะครับ แต่ว่าใบมีดแล้วก็ ergonomic ทั้งหมดใกล้เคียงกันมาก หลักๆ แล้วก็คือจะเป็นระบบล็อกนะครับ ระบบล็อกตัวนี้จะเป็น wheel lock ใช้ล้อนะครับในการล็อก ข้อดีของ wheel lock ก็คือเราสามารถที่จะบริหารงานด้วยมือเดียว แล้วก็ บริหารงานการสไลด์ใบมีดนะครับ สามารถปรับสไลด์ใบมีดได้ทุกระยะนะครับ แบบละเอียดเลยเป็นมิลลิเมตรได้เลยนะครับ ตรงไหนก็ได้แล้วเราต้องการจะล็อกก็แค่หมุนล้อล็อกนี้เอาไว้นะครับ ก็จะทำให้ใบมีดเนี่ยล็อกแน่นกว่าปกติ นะครับ มากกว่า auto lock แล้วก็โอกาสโยกโอกาสคลอนก็จะน้อยลงด้วยนะครับ ซึ่งก็กลไกก็จะค่อนข้างที่จะมีความแน่นหนาดี ท้ายทั้ง 2 รุ่นนี้จะมีรู lanyard hole นะครับ ซึ่งสามารถใช้เชือกนะครับร้อยเข้าไปที่ท้าย หรือว่าใส่กับสาย bungee นะครับ ป้องกันตกนะครับ หายหรือว่าตกกระแทกพื้น บางทีทำงานบนที่สูงก็เหมาะนะครับกับการใช้ lanyard หรือว่าสาย bungee ในการเกี่ยวหรือว่าคล้องมันไว้นะครับ ตัวของมีดนะครับจะมีลักษณะรางโปรไฟล์ที่เงาแล้วก็เรียบนะครับ ลื่น smooth มากเลยนะครับ มาก ๆ เลยนี่คือตัว wheel lock นะครับ หัวก็จะเป็นทำเป็นลักษณะแบบ แบนลงเพื่อเข้าในซอกแคบๆแล้วจะมีการบังคับ control ใบมีดด้วยการใช้ดีไซน์บริเวณปลายนะครับทำให้มันมีลักษณะคือใบมีดไม่โยกไม่สั่นมากเวลาใช้แรงกดตัดนะครับ ใช้แรงเยอะๆนะครับ ซึ่งก็ดีนะครับ การเปลี่ยนใบมีดรุ่น Wheel Lock ก็แค่หมุนวงล้อออนเกือบสุดนะครับ แล้วก็สไลด์ตัวฮาร์ดแวร์ออกมาด้านหลัง เราจะเห็นว่าฮาร์ดแวร์ข้างหลังเป็น ABS พลาสติก มีทองเหลืองนะครับ เป็น insert แล้วก็ตัวล้อนี่ก็เป็น น่าจะเป็นวัสดุ พวกประเภทอลลอยนะครับ ซึ่งก็แข็งแรงทนทานแน่นหนาดี ใบที่ให้มานี้เป็น Excel Black นะครับ 18มิลลิเมตรคมจัดๆเลยนะครับ คมจัดและคมนานด้วยนะครับ ซึ่งก็ดี โอเคนะครับ แบบนี้อันนี้คือ Wheel Lock นะครับ ดีนะ ปรับละเอียดได้นะครับ ทุกระยะเลย ไม่มีเสียงแก๊กๆนะครับ แล้วก็แน่นด้วย เรายิ่งหมุนแน่นก็ยิ่งล็อกแน่น คราวนี้เราลองมาดูตัว Auto Lock บ้างนะครับ ก็จะเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ Auto Lock เนี่ยจะมีเสียงแก๊กๆนะครับ แล้วใบมีดจะยื่นออกเป็นระยะเท่านั้นนะครับ มันไม่สามารถที่จะปรับละเอียดได้เหมือนตัว Wheel Lock นะครับ เนี่ยมันจะเป็นจังหวะคลิกๆนะครับ Auto Lock ก็จะมีข้อดีคือมันใช้งานได้รวดเร็วนะครับ สามารถที่จะดันใช้งานได้เลยนะครับ เก็บได้เลย ตัวฮาร์ดแวร์เองก็เป็นสีดำนะครับ แล้วแข็งแรงดี ทำงานได้แม่นยำด้วย แล้วความโยกของใบมีดก็โยกมากกว่าตัว Wheel Lock อยู่แล้ว แต่ว่าก็ไม่แย่นะครับ จะมีกลไกแก๊กๆข้างในเนาะนะครับ ใช้งานก็ไม่ได้ยืดเยอะประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ เพราะใช้แค่ปลาย แต่ยืดอย่างเงี้ยไม่แนะนำให้ใช้นะครับ ใบมีดเป็น snap off blade สามารถหักใช้งานได้ทั้ง 2 ตัวเลย แต่ระบบล็อกต่างกัน ตัว Auto Lock ก็ดันถอยหลังแบบนี้เหมือนกันนะครับ เอาฮาร์ดแวร์ออกมาแล้วก็ใช้งานได้ทั้งคู่นะครับ เป็นตัวกลไกที่แบบจะไม่เลื่อนถอยหลังเอง ถ้าเราไม่ไปกดกลไกนะครับ ก็คือมันเป็นระบบนิรภัย คือใบมีดจะไม่หดเข้ามานะครับ เห็นไหม ผมพยายามจะดันเข้ามันไม่เข้านะครับ ต้องดันตัวกลไกนี้นะครับ แต่ว่าความแข็งแรงเนี่ย Wheel Lock แข็งแรงกว่าเยอะเหมือนกันนะครับ ก็อยู่ที่เราใช้งานถ้าเกิดไม่ได้ตัดของหนักหน่วงมากๆนะครับ ก็ซื้อตัว Auto Lock ก็ได้เร็วดีนะครับ แค่ดัน Single Action แต่ถ้าเป็น Wheel Lock ก็ต้องหมุนคลายก่อน แล้วก็ดันตัวใบมีดออก แล้วก็หมุนล็อกอีกที ก็อยู่ที่ความชอบนะครับ 629 บาทจาก ToolsDrop นะครับ ก็ลองเข้าไปดูแล้วกันนะครับ มันเป็น Cutter ที่งานดีมากนะครับ น้ำหนักก็ดีด้วยนะ มีน้ำหนักอยู่นะครับ จับถือถนัดมาก นี่เป็น X Series Hyper นะครับ Hyper Series X Series จาก Olfa นะครับ X Design Hyper Series นะครับ X Design Hyper Series Cutter ขนาด 18 มิลลิเมตรใช้งานหนัก body เป็น Aluminum Die Cast Insert ข้างในเป็น Stainless Steel ปัดเงาวับวิ้งเลยนะครับ ต่างจากรุ่นธรรมดาเยอะเลย รุ่นธรรมดาไม่วิ้งนะ ดูดิ นะครับ แล้วก็ฮาร์ดแวร์ทั้งหมดทนทาน มีสายคล้องมีรูสำหรับร้อยสายกันตกด้วยนะครับ แพงแต่ใช้งานยาวนานนะครับ ก็ลองเข้าไปดูนะครับ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ ที่ติดตามชมนะครับ HEBI RAIDEN out.